สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเสื้อรหัส MF180 เสื้อ Knitting Summer ถักจากคอขยายลายนะคะ EP นี้จะเป็น EP สุดท้ายของเสื้อ MF180 ค่ะ เป็น EP 10 เป็นสรุปภาพรวมของเสื้อตัวนี้หลังจากที่ถักเสร็จแล้วนะคะ อันนี้พี่เมย์รีดเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาเราจะรีดให้เราใช้ผ้าเช็ดหน้าผ้าขาวบางนะคะ วางทาบลงไปก่อนแล้วค่อยใช้เตารีดรีด ไม่ควรใช้เตารีดลงไปที่ตัวเสื้อโดยตรงนะคะ มันจะทำให้ตัวเสื้อเนี่ยด้านขึ้นเงาแล้วก็ไม่สวยนะคะ ส่วนที่เราเว้นไม่ต้องรีดก็คือขอบริมคอ ขอบริมแขน แล้วก็ขอบริมชายเสื้อ ส่วนที่เหลือเนี่ยรีดยืดได้หมดเลยนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะ ไหมที่ใช้ถักจะเป็นเส้นขนาดเบอร์ 20 นะคะ ถักเส้นเดียว ไหมจะเป็นแบบนี้นะคะที่ใช้ถัก ตอนที่เตรียมไหมไว้เนี่ยเตรียมไว้ 350 กรัมนะคะ ไหมใช้ไปจริงๆ 250 อันนี้คือไหมเหลือนะคะ ตัวเนื้อไหมที่เป็นเส้น 20 จะเป็นไหม Summer Soft มันจะมีความนุ่มนะคะละมุน แล้วก็ถามว่าเสื้อตัวนี้โป๊ไหม ไม่โป๊นะคะ ใส่ได้สบายๆ สีจริงจะเป็นสีเหลืองออกนวลๆหน่อยนะคะ เสื้อตัวนี้ตอนที่เราถักนะ เราคำนวณจากคอเสื้อลงมา เราคำนวณคอเสื้อแล้วพี่เมย์จะเริ่มตรงนี้โดยการที่ใช้ไหมดามนะคะ พอเราถักตัวนี้เสร็จแล้วเราก็จะถักลายชุดแรกตรงนี้ ลายจะเป็นตามผังลายเลยนะคะ ชุดแรก มันจะมีคำนวณคอเสื้อ ตัวเสื้อตัวนี้นะคะ ตอนที่ถักเนี่ยเริ่มทั้งหมด 144 ห่วง นับลายดอกตรงนี้ทั้งหมด 12 ลายนะคะ ถ้าของใครที่เป็นไหมเส้นใหญ่กว่านี้จำนวนดอกอาจจะต้องลดลง ถ้าเป็นไหมเส้นเล็กกว่านี้จำนวนดอกตรงคอจะต้องเพิ่มขึ้น ขึ้นอยู่กับตอนที่เราคำนวณคอแล้วก็ให้มันลงตัวนะคะ ถ้าไหมมันเส้นใหญ่กว่านี้จำนวนดอกจะเล็กลง จะน้อยลงนะคะ แต่ว่าช่วงเวลาถักมันจะยาวขึ้น เป็นไปตามสัดส่วนของตัวไหม ลายชุดแรกจะอยู่ช่วงนี้ค่ะ คลิปที่ทำออกมาทั้งหมดนะคะ จะมี 10 EP นะคะ EP แรกเนี่ยพี่เมย์จะแนะนำข้อมูลภาพรวมก่อนที่เราจะลงมือถัก เราจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์อะไรบ้าง ไหมอะไรบ้าง อธิบายลำดับการถัก แล้วก็เราจะต้องหาแรงมือมาตรฐาน เวลาเราถักนิตติ้ง ข้อมูลที่สำคัญที่สุดก็คือแรงมือมาตรฐานนะคะ แรงมือมาตรฐานมันจะเป็นตัวบอกว่าลายที่เราถักแนวนอน1ค่ะนะคะ 10 เซนเราได้กี่ห่วง แนวตั้งเราได้กี่แถว พอเราหาแรงมือมาตรฐานเราได้เสร็จแล้วเราเอา 10 หาร พอ 10 หารเราจะได้แรงมือต่อ 1 เซนค่ะ แล้วก็ EP 2 เราจะป้อนห่วงโดยการที่ใช้เข็มโครเชต์ใช้ไหมดามนะคะ หลังจากนั้นเราจะถักลายตรงนี้เป็นลายนิด3แถว แล้วเราก็จะใส่ marker EP 3นะคะ เราก็จะถักคอแถวที่1ถึงแถวที่12 EP 4จะเป็น13ถึง24ประมาณนี้ แล้วก็25ถึง30จะอยู่ที่ EP 5หลังจากนั้นเราก็จะแบ่งแขนนะคะ เราจะแบ่งลายแขน เราจะแบ่งข้างหน้า เราจะแบ่งข้างหลัง แล้วเราก็ตรงช่วงนี้พอเราถักถึงอันที่1เสร็จแล้วนะคะ มันยังไม่ได้ช่วงรักแร้ เราจะถักตัวรักแร้ลายเข้ามาเพิ่ม มันจะเปลี่ยนจากการถักตอนแรกเป็นการถักขยายลายนะคะ ช่วงที่2ตรงนี้จะเป็นการถักแยกสี่มุม โดยที่ลายที่เอามาใช้ในพี่เมย์จะใช้ลาย make one ด้านขวาก็จะเป็น make one right ด้านซ้ายจะเป็น make one left นะคะ มันจะออกมา มันก็จะได้ตัวแขนเพิ่ม มันก็จะได้หน้าอกเพิ่ม เราจะถักจนเราวัดเส้นแนวทะแยงมุมตรงนี้ลงมาได้20เซน หลังจากนั้นเราก็จะเชื่อมต่อ เวลาเราเชื่อมต่อ เราจะต้องให้ลายลงตัวนะคะ ตอนที่เชื่อมต่อตรงใต้รักแร้ ลายต้องลงตัวทั้งลายแขนแล้วก็ลายตัวเสื้อ นับจำนวนช่องให้ดีนะคะ ลายตรงนี้ลายตัวเสื้อมันจะเป็นลายสับหว่างกัน EP 6 พี่เมย์จะถักดันคอด้านหลังขึ้นไป เพื่อให้เวลาเราใส่คอด้านหลังมันจะไม่โป๊เห็นไหมคะ จุดที่เป็นการถักดันคอด้านหลังจะอยู่ช่วงนี้ จะอยู่ด้านหลัง สูงขึ้นไปก็ประมาณ1ช่วงลายอย่างเงี้ยค่ะ EP 6 นะคะ เราจะถักดันคอด้านหลัง เราจะคำนวณรอบอกอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะต้องเพิ่มตรงใต้รักแร้จำนวนเท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพักห่วงแขนไว้ เราจะเชื่อมต่อตรงใต้รักแร้ให้ลายลงตัวนะ ถักตัวเสื้อวนวงกลม ได้ออกมาเป็นความยาวตามต้องการนะคะ EP 7 เราจะถักริมชายเสื้อ ลายที่ใช้ถักตรงนี้จะเป็นลายลูกฟูกเล็กนะคะ1x1 โดยที่ลาย knit จะเป็น knit back แล้วก็ลาย purl จะเป็น purl front ปลดห่วงโดยการที่ใช้เทคนิค Tubular Bind Off ค่ะ ความสูงของขอบตรงนี้ทั้งหมด10แถวนะคะ EP 8 เราจะวนกลับมาถักแขนเสื้อ พอเราถักแขนเสื้อออกมาได้ความยาวตามต้องการนะคะ ตรงนี้จะ27แถว หลังจากนั้นเราก็จะเก็บริม ลายที่ใช้จะเป็นลายเดียวกับชายเสื้อ ตรงที่เป็นขอบตัวนี้นะ ขอบแขนกับขอบคอ พี่เมย์เปลี่ยนไม้นิดนะคะ แต่ว่าชายเสื้อไม่ได้เปลี่ยน ชายเสื้อจะใช้ 3.5 ในการถัก แต่ตรงนี้ริมแขนตัวนี้เราจะใช้ 3 มิลในการถักจำนวนของแถวก็เท่ากันกับชายเสื้อก็คือ10แถว bind off โดยการใช้เทคนิคเดียวกันนะคะ Tubular Bind Off มันจะได้ออกมาเป็นแขนจ้ำนิดนึงแบบนี้ค่ะ ความยาวของแขนตรงนี้นะคะ รวมขอบด้วย 22 เซน EP 9 นะคะ เราจะมาถักคอเสื้อ คอเสื้อเราจะเก็บโดยการที่ถักเป็นลูกฟูก ลูกฟูกจะเป็นลายเดียวกันกับแขนเสื้อกับชายเสื้อนะคะ พี่เมย์จะถักเป็นลูกฟูก1คูณ1สูงขึ้นมาทั้งหมด 20 แถว แล้วพับทบเย็บข้างในนะคะ เย็บซ่อนไหม bind off ด้านใน เราจะ bind off โดยการที่เราใช้เป็นเข็มโครเชต์ใช้เป็นเข็มปัก cross stitch นะคะ ตรงที่ bind off ด้านในมันจะซ่อนปลายไหมอยู่ด้านในค่ะ มันจะทำให้ได้คอเสื้อที่เป็นคอเสื้อ2ชั้นนะคะ ความสูงของคอเสื้อก็เราสามารถปรับได้ตามชอบเลย ภาพรวมของเสื้อตัวนี้นะคะ รอบอกที่สามารถใส่เสื้อตัวนี้ได้ รอบอกตั้งแต่ 92 เซนจนถึง 90 ประมาณ 98 เซนค่ะ เสื้อตัวนี้มีความยืดหยุ่นนะคะเสื้อมีความยืดหยุ่นนะคะ ลายมันสามารถขยายได้ ความยาวของตัวเสื้อ เวลาเราวัดความยาวตัวเสื้อ เราจะวัดจากหัวไหล่ตรงนี้ลงไปจนถึงชายเสื้อรวมขอบด้วยนะคะ 56 เซน ความยาวของแขนเสื้อเราก็จะวัดจากหัวไหล่เหมือนกันนะคะ ลงมาจนถึงปลายแขนเลยนะคะ ได้ 22 เซนค่ะ น้ำหนักของตัวเสื้อ 250 กรัม ไหมที่ใช้เส้นขนาดเบอร์ 20 เป็น Summer Soft นะคะ แล้วก็ไม้นิดที่ใช้ถักตัวเสื้อเป็นไม้นิดหัวขนาด 3.5 มิล ไม้นิดที่ใช้เก็บขอบแขนกับขอบคอจะเป็นไม้นิด 3.0 มิลค่ะ คลิปมีทั้งหมด 10 EP นะคะ อันนี้เป็นด้านหลัง ข้อมูลทั้งหมดเลยของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดเลย พี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ถ้าคุณสนใจอุปกรณ์ก็จะมีลงตะกร้าไว้ตรงมุมด้านซ้ายนะคะ เป็นตะกร้าผลิตภัณฑ์ค่ะ ตามลิงก์ไปได้เลยนะคะ จะมีแนะนำไหมแนะนำตัวที่เป็นไม้นิด สามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้นะคะ รายเดือนเดือนละ 50 บาทนะคะ โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง YouTube Mathineehandmade จะทำให้คุณสามารถดูคลิปวิดีโอที่อยู่ในคลังได้ทั้งหมดก่อนใครนะคะ ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็จะมีปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks ค่ะ แทนคำขอบคุณจากการดูคลิปวิดีโอ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ